สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับคุกกี้รสมะนาวกับคุกกี้นักแปรธาตุนะครับผมก็คือจะเอาม้าเขียวเนี่ยมาทำคะแนนใน episode ที่สามนะครับผมเนี่ยครับม้าเขียววิ่งไปเลยสามชิ้นครับโอเคมาดูกันครับว่าคะแนนที่ได้เนี่ยจะทำได้ดีเหมือนเกาะอื่นๆหรือเปล่านะฮะ ก็ผัดแรกครับไม่มีปัญหาหรอกครับผัดแรกเล่นง่ายมากครับโดยใช้มะนาวนะครับ ปัญหาคือผัดที่สองครับนักแปรธาตุเนี่ยผมต้องพยายามปาขวดน้ำยาให้ตรงขวดนะครับถึงจะดีครับคะแนนจะเยอะครับ ต้องปาขวดน้ำยาที่มีไอเทมตัวใหญ่นะครับผม แน่นอนครับเซตเนี้ยมันตายไวครับเพราะฉะนั้น เราต้องเล่นให้ดีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะนักแปรธาตุเนี่ยเล่นยากครับ ขี่มะนาวทำลายครับได้คะแนนเยอะนะครับต่อเป็นแสนต่อชิ้นเลยทีเดียวครับ คะแนนประมาณเจ็ดสิบเกือบเจ็ดสิบล้านเลยทีเดียวผัดอ่าไม่ใช่ผัดแล้วขอไปด่านสี่นะเข้าด่านที่สี่ นี่ครับตัวพริบอยู่ครับเนียนเข้าไปเลยครับ กระโดดตบซะ ก็คือกระโดดตบนะครับ อ่ามันจะได้คะแนนทำลายครับถ้าไปทำลายสีขวางนะครับ สีขวางหายไปก็คือเราได้คะแนนทำลายแล้วล่ะ แบบนี้ครับเห็นไหมครับสีขวางหายไป พลาดไปหนึ่งคู่ดาวนะครับ ก็พยายามเล็งเต็มที่แล้ว แต่ก็ยังพลาดอยู่ก็ไม่เป็นไรครับ หนึ่งลูกเองครับ แต่ว่าหนึ่งลูกนี่คะแนนก็ผมว่าน่าน่าจะเกือบล้านมั้งครับ เพราะว่าคะแนนเยลลี่มันเพิ่มขึ้นทุกชนิดเนี่ยฮะ เพราะ combo bonus ของคู่นี้มันโหดนะครับ เพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดเยอะมากครับ โอเค เก้าสิบล้านครับ พลังชีวิตก็เหลือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับตอนนี้ โอเค ฟื้นครั้งแรกครับ มันจะฟื้นให้ผมสามรอบนะครับ สำหรับนกหวีดนะฮะ ทั้งสองผัดด้วยครับ ฟื้นรอบสอง อ้าว เป็นกรรมปลาลูกใหญ่ไม่ออกอีกแล้ว โอ้ย จังหวะผมไม่ดีครับ ว้า มาแล้วครับ คุกกี้นักแปรธาตุนะครับ อื้อหือ ได้ลูกไฟด้วยครับผม ปกติมันจะไม่มีลูกไฟตรงเมื่อกี้ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ได้ลูกไฟผมก็ไอ้นี่ง่ายกว่าเดิมครับผม อ่า ปลาลูก ปลาไอเทมตัวใหญ่ครับ ไม่ใช่ปลาลูกครับ <laughs> โอ้ย พูดผิดพูดถูกอีกแล้ว ปลา เอ้ย เหยียบแล้วมันไม่ออกครับ เยลลี่นะครับ เพราะว่าไม่มีพื้นดินนะครับ จะได้เรื่องไหมในด่านนี้ครับ
เหลือตัว N นะครับ ขึ้น bonus time นะครับ อ้าว แฟรี่มาช่วยครับแบบนี้ครับ โอกาส ที่ผมเสียเลือดก็มีน้อยลงครับ เสร็จครับ ตัว N ไม่มาทีครับ ยอมชนเลยครับผม อือหือผมยังไม่อยากปาไง ยอมชนเลยเมื่อกี้ ถ้าปามันจะขึ้น bonus time bonus time ตรงนี้ไงครับ ผมเลยอยากลองครับว่าถ้าไม่ปามันจะดีกว่าไหม ผมว่าน่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเมื่อกี้ปาไปมันจะโดด โดด โดดได้นิดเดียวครับ โดดกระทืบนะครับ เยี่ยม โอ้ยฝืนครั้งสุดท้ายแล้วใช่ไหม เอ้ากระตุกโถโอ้โห แหลกนะครับผม โอ้โห อุตส่าห์เล่นมาดีมากเลยนะตานี้ครับ ห้าร้อยสิบสี่ล้าน โอเค ก็ถือว่าพอใจนะครับ อืม ไม่น่าเลยครับ ไม่น่าชนเลยครับ เสียดายนะเนี่ย ตานี้เล่นมา ใช้ได้มากเลยอะก็คือ อ่า เซตสมบัตินี้ครับ โอ้ ม้าเขียวสามชิ้นนี่ เล่นได้ทุกเกาะจริงๆครับ ทำคะแนนได้โหดทุกเกาะเลยครับ โดยเฉพาะเกาะแรกนะ เกาะสามเนี่ย อย่างที่เห็นครับ ปลาไม่พลาดเลย มาพลาดชนครั้งสุดท้ายเพราะสะดุดนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเล่นได้พอใจละตาเนี่ย เพราะว่าที่ผ่าน อ่า ไม่ใช่ที่ผ่านมาครับ เมื่อกี้ผมลองแล้วมัน มันปาไม่ได้ตัวใหญ่แบบนี้ทุกครั้งนะครับ มาตาเนี้ยเล่นดีมากครับ โอเค งั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม